สวัสดีค่ะ มาพบกับ ฟอร์ด by บุ้งนะคะ วันนี้นะคะจะพามาชมรถพี่ใหญ่สุดหล่อเลยนะคะ ก็คือคันนี้จะเป็นตัวแต่ง F หนึ่งห้าศูนย์ ทั้ง สอง รุ่นนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมนะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของบุ้งก่อนละกันนะคะอ่ะวันนี้นะพามาชม F หนึ่งห้าศูนย์ ทั้งคู่เลยนะคะ ก็คือจะเป็นตัว Gen หนึ่ง และ Gen สอง นั่นเองค่ะ แล้วแต่คุณลูกค้าชอบสไตล์ไหนในการแต่งนั่นเอง แล้วก็สามารถใส่ได้กับทุกรุ่นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น สี่ ประตูเป็น cab เป็น Wildtrak หรือตัว Stormtrak นั่นเองค่ะอ่ะ แล้ววันนี้ที่เราเอามาใส่นะคะ ก็คือถ้าเป็นสีขาวจะเป็นตัว สี่ ประตูสปอร์ตนะคะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซึ่งราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเป็นคันดำนะคะ มาใส่ในตัว cab ยกสูง XL+ นั่นเองค่ะนะคะ ราคาของเขาก็อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนั่นเอง อันนี้ยังไม่รวมค่าตกแต่งที่เป็นชุด F หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเองนะ แล้ววันนี้จะพามาชมว่ามันต่างอะไรกันบ้างนะคะ ระหว่าง Gen หนึ่ง กับ Gen สอง นั่นเอง ถ้ามองฝากระโปรงนะคะ ก็คือตัวจมูกทางด้านบนนะคะ มันจะต่างกันอ่ะซึ่งขอกล้องมาทางนี้นิดนึง ซึ่งให้ดูจมูกฝากระโปรงนิดนึงนะคะ ให้เปรียบเทียบกันระหว่างสองรุ่น มันจะต่างกัน อย่างตัวนี้ นะคะ นี่ก็จะเป็นจริงๆมันเป็นดำๆเหมือนกันแล้วมันสามารถใช้งานได้จริงๆเพราะตัวนี้นะคะ ก็คือเอ่อจะมีรูระบายอากาศแบบนี้นะคะ เราขึ้นรูปฝากระโปรงใหม่ทั้งคู่นั่นเองค่ะ ทรงมันจะคล้ายๆกันแต่ว่าตัวฝาจมูกฝากระโปรงมันจะต่างกันนิดนึงนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวเอ่อจะมีด้านข้างที่เป็นตัวแรปเตอร์นั่นเองนะคะ ทรงมันก็จะต่างกันนิดนึงจริงๆแล้ว นะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าค่ะที่ต่างกันเลยนะคะ ก็คือจะเป็นกระจังหน้าคนละทรงนะคะ ซึ่งถ้าเป็น Gen สองอะค่ะ จะเป็นสีเทาซึ่งเทาดำๆแบบนี้นะคะ ซึ่งจะแคบกว่าตัว Gen หนึ่ง Gen หนึ่ง จะเป็นตัวคล้ายๆแผงรังผึ้งแบบนี้ ซึ่งจะใหญ่ๆกว่า แล้วก็สีอะค่ะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าอยากได้สีประมาณไหนหรือว่าทำสีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะ ด้านล่างค่ะ ก็จะต่างกันชุดกันชนหน้า ต่างกันที่ไฟตัดหมอกด้วย เพราะว่าถ้าเป็น Gen หนึ่งก็จะมีไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ แอล อี ดี ทางด้านเนี้ยประมาณห้าดวง ตัวนี้สองดวงนะคะ แล้วก็ไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าตัวนี้ก็คือเอ่อ จะเป็นแบบนี้ นะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าสี่ดวงนั่นเองค่ะ แล้วก็ที่เห็นจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นพร้อมทั้งไฟเลี้ยวด้วยนะคะ แล้วก็เป็นไฟหรี่ด้วย แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี ซึ่งทรงไฟอะค่ะ ก็จะต่างกันประมาณนี้ แล้วแต่คุณลูกค้าชอบเลยนะคะว่าชอบประมาณไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็คือให้ดูแค่ทางด้านหน้าเนอะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ ซุ้มล้อของเขาก็จะต่างกัน ถ้าเป็น Gen สองค่ะ ซึ่งจะมีไฟ แบบนี้นะคะ อะไรวะ อ่ะ เจนสองจะมีไฟประมาณนี้นะคะ ซึ่งซุ้มล้อก็จะประมาณนี้แล้วก็จะเล็กกว่านิดนึงนะคะ อ่ะเล็กกว่านิดนึง ถ้าเป็นเจนหนึ่งก็คือซุ้มล้อจะคล้ายทรงแรปเตอร์นะคะ ก็คือจะใหญ่ๆแบบนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งอ่ะให้ดูอีกอย่างหนึ่งที่มันแตกต่างกันจริงๆ ก็คือจะเป็นตัว นี่ รูระบายอากาศตรงประมาณนี้นะคะ ซึ่งสองข้างจะเป็นคนละทรงกันนั่นเองค่ะ เห็นไหม แล้วพอให้ดูด้านข้าง นะคะ ในระหว่างตัวรถอะไรเงี้ยค่ะ มิติรถนะคะ จะประมาณนี้ ด้านหลังก็คือเราทำการขึ้นรูปใหม่เช่นเดียวกัน แล้วก็ให้ดู ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายก็จะเป็นคนละแบบนั่นเองคนละทรงนั่นเองแล้วแต่คุณลูกค้าชอบนั่นเอง ฝาขึ้นฝาท้าย จริงๆ ฝาท้ายก็คือจะขึ้นรูปใหม่เช่นเดียวกัน อ่ะ อันนี้ดูเจนสองแล้ว เดี๋ยวให้ดูเจนหนึ่ง ไฟท้าย จะต่างกับตัว เจนสองประมาณนี้นะคะ ซึ่งไฟท้ายจะต่างกันหน่อยเนาะ อ่า จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ ฝาท้ายขึ้นรูปใหม่เช่นเดียวกัน ก็คือจะแบบหล่อเหมือนกัน ถ้าเอาจริงๆ คือมันหล่อเหมือนกันทั้งคู่แล้วแต่คุณลูกค้าชอบเลยว่าอยากได้เจนหนึ่งหรือเจนสองขอแค่บอกมาค่ะ ตัวนี้นะคะ แต่คันนี้สองคันนี้นะคะ จะใช้เวลาแต่งรถประมาณ สี่สิบห้า วันขั้นต่ำนะ คุณลูกค้าแจ้งไว้ก่อนนะคะ อ่ะ แล้วก็คุณลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจในการแต่งรถนะคะ จะเป็นตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ หรือว่าแต่งเป็นสไตล์ออฟโรดหรือแต่งเป็นแบบอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามงบคุณลูกค้าได้เลย แล้วก็ถ้ายังไงวันนี้บุ้งลาไปก่อนนะคะกับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ทั้งสองคันเลยค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ